สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับผม เก็บภาพครับผมบรรยากาศ ทีมงานครูศูนย์เด็กครับผม กำลัง ติดเมล็ดข้าวครับผมทำเกล็ด พญานาคครับผม ประเพณี งานปลาไหลข้าวใหม่หอมมะลิอำเภอชุมพลบุรีประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง เก็บภาพกำลังครับผม ติดเรียงเมล็ดข้าวครับผม มะลิครับผม ข้าวประจำท้องถิ่นอำเภอชุมพลบุรีครับผมที่หอมนุ่มครับผม จับเรียงทำเป็นเกล็ด พญานาคครับผม เตรียมขึ้นขบวนรถแห่ของเทศบาลตำบลชุมพลบุรีครับผม ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับผม มาเที่ยวงานประจำปีครับผม เทศกาลปลาไหลข้าวใหม่หอมมะลิ อำเภอชุมพลบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม อันนี้เป็นขบวนของเทศบาลตำบลชุมพลบุรีครับผม ทีมงานครูศูนย์เด็กครับผม ได้มาร่วมแรงร่วมมือร่วมใจครับผม จัดทำทุกๆปีครับผม นำทีมโดย หัวหน้าหนึ่งครับผม ผมจัดเรียงเม็ดข้าวครับผมเรียงทีละเม็ดครับผม ประดับประดาให้สวยงามครับผม ก็อีกประมาณสัก ไม่กี่วันครับผมก็จะ ถึงวันแห่แล้วครับผมวันแห่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม ตอนนี้กำลังเร่งมือครับผมทุกๆท่านครับ ช่วยกันครับผม ลายเหลืออีกเยอะครับผม ลายเหลืออีกเยอะครับผมแต่จุดเด่นก็คือเป็นพญานาคครับผม ใส่สอง ฝั่งรถครับผมด้านขวาและ ด้านซ้ายครับผม ชิ้นใหญ่ครับผมเก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผม ก่อนถึงวันแห่ขบวนเทศกาลงานปลาไหลข้าวใหม่หอมมะลิครับผม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม ทีมงานครูศูนย์เด็กเทศบาลตำบลชุมพลบุรีครับผม ร่วมแรงร่วมใจครับผม จัดทำทุกๆปีครับผม เก็บภาพ สวยๆงามๆครับผมทำเกล็ด พญานาคครับผมมาฝากพี่ฝากน้องครับผม ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับผม ไปร่วมชมร่วมแห่ครับผมร่วมขบวนครับผม ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม เริ่มก็ประมาณสัก สี่ห้า โมงเช้าครับผมเป็นต้นไปครับผม มีหลายขบวนครับผม ในอำเภอชุมพลบุรีครับผมมีก็มีหลายขบวนครับผม ขบวนอบตครับผมแล้วขบวนเทศบาลครับผมก็มีเยอะครับผมน่าจะไม่ต่ำกว่า แปดเก้าขบวนครับผม เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผม เป็นกำลังใจให้เทศบาลตำบลชุมพลบุรีครับผม ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับผม ขอบคุณทุกๆท่านครับผม ที่ร่วมแรงร่วมใจครับผม นำมาติดเมล็ดพันธุ์ข้าวครับผม ใส่รถประดับ ใส่พญานาคครับผมใส่ หลาย ๆ อย่างครับผมใส่ปราสาทหรือว่าทุก ๆ สิ่งทุก ๆ อย่างครับผมที่จะนำไปขึ้นรถขบวนแห่เทศบาลตำบลชุมพลบุรีครับผม ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณจากใจจริงครับผม ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันทุก ๆ ท่านครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับผม